อืมสวัสดีครับ วันนี้ได้ลาบไก่อีกแล้วนะครับ ลาบไก่ด้วยเชฟบอยนะครับ นี่นะครับ
มาครับมาครับ แซ่บครับ
อร่อยแน่นอนครับวันนี้ ลาบไก่นะครับ ลาบไก่ ในเครื่องก็เตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ
ฮะ
กำลังลงมือลาบอยู่นะครับ
ต้องว่านเนาะ
นี่นะครับ ใส่เครื่องแล้วนะครับ ใส่เครื่องแล้ว
ใส่น้อย
ใส่ยิ่งอร่อยนะ
โอ้โห
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่น้อยแซ่บหลาย
ใส่ลายแซ่บหลายเด้อ
แจ๋ว แจ๋วเลยโอ้โห
อุ้ย
มาอร่อยก็ให้มันรู้ไป
เกิน
นี่นะครับลงมือลาบแล้วนะครับ
แซ่บแซ่บ
ลาบไก่นะครับ ลาบไก่ ลงมือลาบแล้ว หนมย้ำยกเตียงมาดะดูดะถอดมันตัว
นอทิ้งไร
ถอดสัตว์นี่ตัวถอดจัง
ทิ้งไรโอนเนาะ
กินแรง
โอ้ลงมากัน
นี่นะครับ อันนี้ก็พ่อครัวถิ่นนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ กำลังทำเครื่องลาบอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือวิธีบ้านๆนะครับ นี่นะครับ กำลังทำเครื่องลาบอยู่นะครับ
វិធីស្រកក្រៅ
นี่ไฮเวีย
ដាក់រំដេងបងអើយក្រអូបណាស់
อืมนี่นะครับ ครัวถิ่นนะครับวรเชษฐ์กำลัง กำลังอะไรนะ
คั่วคั่ว
กำลังคั่ว คั่วเขาเรียกอะไรนะอันนี้ภาษาไทยเขาเรียก
ขาครับขา
ข่าข่ากำลังคั่วคั่วข่านะครับ
เอาไปบ้านกลั่นกระโอบ
นี่ครับ กำลังทำเครื่องลาบนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็เชฟบอยนะครับ ลงมือลาบแล้วนะครับ ดูนะครับนี่ครับ อันนี้คือผักนะครับ ผักไว้จิ้มกับลาบไก่นะครับ นี่คือเครื่องนะครับนี่ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคืออันนี้นะครับ นี่ผงนัวผงนัว ผงนัวนี่ขาดไม่ได้เลยครับ
อายี โนโมโตะ
นี่นะครับ
เดียวอืมเป็นตัว
อ๋อ นี่ชิมดูก่อนครับว่า เนื้อมันเข้าอันนี้หรือยัง
อืม
เอาไหม
พอดีแล้วเดี๋ยว
โอเคแล้ว
มะนาวไป
เดี๋ยวใส่มะนาวไปใส่มะนาวไปปุ๊บ
บีบมะนาวเลย
พอลิง
นั่นแหละ
ใส่มะนาวเข้าคั่วนะครับ แล้วก็
ไปดิ
ลงเครื่องได้เลยนะครับ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาเลย
นี่นะครับ คือบรรยากาศ การทำลาบไก่นะครับ
ใส่เลยเนาะ
เลย
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
แบบ แบบอยู่แบบ บ้านๆครับนี่เลยครับ ยอดครับ นี่นะครับ เครื่องก็มาแล้ว
ไอ้ตัวเอาน้ำมันมาเอาตัวหน่อย
นี่ครับกำลังลงมือครับ เชฟบอยกำลัง
จะทอดไก่
พูดถูกแล้วมั้ย
กำลังกำลังลงเครื่องแล้ว แจ๋วเลยนะครับแจ๋ว
สุดครับตรงนี้ครับสุดจริงๆตรงนี้
แจ๋วเลยครับ นะครับลงเครื่องแล้วครับ
ครับ
ลงเครื่องแล้วลงเครื่องแล้วบีบมะนาวแล้วนะครับ อ่าใส่มะนาวเข้าไป อ่าใส่มะนาวเข้าไป
ลองชิมดูก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมัน
จะเปรี้ยว
จะหลุด
เค็ม
ไม่เดี๋ยวมันจะหลุดเปรี้ยวเกิน
ถ้าเค็มเค็มถ้าเค็มพยายามมาสุดเลย
สุดเปรี้ยวยัง ถ้ายังไม่เปรี้ยวก็บีบ
แต่อยาก
ดูนะครับ
เปรี้ยวยัง
เชฟสองคนนะครับไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ เชฟสองคนนะครับ
ๆมันมัว
เชฟสองคนนะครับ นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วแล้วนะครับ
พูดอยู่กรอย ใบติด
ใส่ข้าวคั่วแล้วนะครับ
ใบบัวติด
หมดนั่นเลย
นี่ใส่พริกแล้ว นี่นะครับ
อืม
แจ๋วเลย
ราว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่าเกิน
แจ๋วเลยครับ
เยอะเกิน
อืม
ไอ้ที่ตุ่มกรอยติดได้ยัง
อืม
ตอนนี้ใส่นี้ก่อน
ขอดูนะครับการลงเครื่องนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือกระเทียมหอมแดงครับลงเข้าไป ลาบไก่นะครับลาบไก่บ้านนะครับเนี่ย ลาบไก่ต้ง
ដាក់ខ្លាញ់មក
เอาเลย
ណា
นะครับ
ខ្លាញ់មក
แล้วก็พริกสดต้นหอมผักชี
អូសើមកនេះ
ยาม ยั่วสมุทร
អូសមុទ្រដាក់
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ
ลองเอา ลองชิมให้
อืม
เอฟ ซี ดูหน่อยดิ เราดำ
อืม
ชิมให้ เอฟ ซี ดู
อืม นี่นะครับ ครับ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ แจ๋วเลยครับ
พอดีแล้ว
ลาบไก่บ้านนะครับลาบไก่บ้านนะครับ ครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ
อืม ดูเครื่องเคียงนะครับ ว่าที่จูคลัง นะครับเครื่องเคียงนะครับนี่นะครับ
จานเนาะ
นี่นะครับเครื่องเคียงนะครับอันนี้ก็คือผักนะครับ
มาแล้วครับ
นะครับลองชิมดูนะครับ
เริ่มแล้วครับ
พอดียังครับ
อือหือ
เรากิน ที่ ด่านี่โกรธนี่
อืม
มุมไหม
อืมมองไหม
มาทันมุมไหม
อืม แจ๋วครับแจ๋ว
សាច់វា
ดูนะครับโอ้โห ลาบไก่นะครับน่ากินมากเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ลาบไก่นะครับ
น่ากิน
ลาบไก่บ้านนะครับ นี่นะครับลาบไก่บ้าน แซ่บๆเลยครับ
ลอง ลุย
โทรไปไป
นี่นะครับ
อืม
อืม
สุดจริงไหม
อร่อยจัด
อืม
นี่เดี๋ยวมันมันตึ้งเลยนะ แป้ง ข้าว ข้าวมีไหมเอาข้าว กินไปตักข้าวมาให้แตงกินเลยแตงแตงกินข้าวมา
อืมอร่อยมากเลยครับ
อือหือ
อืม
สุดจริง
เชฟบอกว่าสุดจริงครับแจ๋ว
อืม
ไม่เอา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดจริงครับ
តយកអស់ទៅមកនេះអុយណែ
นี่นะครับ
អុយត្រីអស់ស្ងួត ប៉ះទៅ
นี่
เดี๋ยว
មកតោ
ลาบไก่นะครับ
ដាក់ដល់តោ
อืม
กลมๆแค่นี้ตู้นี้ รู้บิดเส
อืม
อืมต่อครั้ง
มีขา
เออบอกเสร็จ
ตู้ตู้
อร่อยมากเลยครับ
ลืมสับดิ
บะทางแบบนี้
เราที่เจ้ว
มาเด้อครับลาบไก่ครับ
อืม สุดจริง อืม
ไก่ไก่บ้าน
ว่าจะโอ้เติมหมดละเหรอ
อืม
ดูตอนมูให้ป่ะ
อืม
อืมพอแล้ว
ก็ตำรวจใจเหรอ
ลาบไก่ของสมบูรณ์ฟาร์มครับ
อืม โอ้ย
คือเธอในความคิด จิโคอยู่ห้อง
ตาให้สมัย
จิโคอยู่ห้อง
เข้าหรือเปล่า
อืม
ได้หมด
ป่าป่าลึก
ป่าเอาเว้ย
ได้หมดยัง
เมื่ออะไร
ป่า
เอาลูกโดด
ป่าที่โซย
ป่า
เออ
เลยโค
อืม
เอาต้มไหมบอยเย็นแล้ว
มา
ขวดแม่เย็นเปิด
แล้วดูรถไป
ได้หมดแล้วเหรอ
ธรรมดาต้องคนๆเทียอย่างขึ้นเทียแบบ ก็แบบ
บ่อยาก
นู้นดูเลย
มีระเบิดเรื่อง
ปาลูกรถพ่อมา
เรื่องเกิด
น่ะ
นี่แกทั้งต้น
ต้นน่ะ
ต้น
อ๋อ
อืม
ต้นร้าน
ลาบไก่ครับลาบไก่ ลาบไก่ครับอร่อยมากเลย
แล้วแกผักโขดแกแกนุลิกเด้อ
เนี่ยกิน นี่กินเยอะ
อืม
อืมสุดจริง
ไก่พริก ไก่พริกทอดพริกทอด
มาคือพระโค้ง เป็ดครับ
อืม
ที่พี่น้องครับ
สุดจริง
ปากตีโดด
ซอโยซอ จะตุ้มได้เปิดซาแล้ว
อืมโชว์ โคมันพระพระ พระก็
อืมจบชงกี่เดีย
เนี่ย พระก็
อืม
ที่โยลัง ทับตีมองตีมอง
พอดีเลยนะ
พระโคมัน
อืม
ข้อมูลพระ
อืม
ชบนะ
เพื่อเสียงคอยใบทุ่มไหม
ชบพระเอ๋ยชบเลย
ไปมาใส่บ่
ดีเนียงแม่แต่กิโล
ไปมาไซ
นี่มันโลกไปเลยเหรอ
กินแล้วลืม
อืมมันปักลืมพัวบ้าง
กินแล้วลืม
ชัดแจ้งมวยก็ดัง
รู้นะความหมายของผักลืมผัวไว้ว่าอะไร เห็นยายเขาพูด
คือเยอะอย่างนั้น
ไม่เก็บมาแล้วกินกินไปอร่อยเมียกินจนลืมเก็บไว้ให้ผัวกินแล้วเรียกว่าผักกินลืมผัว ใช่ไหมหัวเราะ
อร่อยมากเลยครับพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
ครับ
สุดยอดเลยครับ ลาบไก่ของ
เอามือเลย
เห็นแล้วป่ะ
อืม
ไอ้
นี่เนาะ
ไม่ใช่ ผักลืมผัวมันอีกอย่างนึงใบมันอีกอย่างนึง
เออมีแต่เด้
ไอ้นี่ไม่ใช่กินแล้วก็เละเลยเลยนะ
ไม่เชื่อ
เลือกรีบเลสแล้วវាប៉ិន
แล้วเวียเป็น
ប៉ិន កញ្ចក់
แล้วต้นมันจะอ่อนๆใบมันจะ
อันนี้
อืม
กาจะได้เป็นที่
អានេះ ស្មៅកាន់
วอยซีสมาดิ
โอเคธรรมดาต้อง
แต่เมียน
ต้องมีกลิ่น แต่เมียมลวกเลย
นี่
បានអាអាត្រួយអានោះទេមកកក ណាម
อื้อหืออร่อยมากเลยครับ
นั่นแหละอร่อย